มีค่ะเรื่องนี้ love scene ดูเดือด
ได้ครับ เรื่องนี้ love scene ค่อนข้างดูเดือดครับผมเอ่อไม่ได้แค่คู่ผมอย่างเดียวนะครับมีมีหลายคู่มากแล้วก็มีมีทั้งเรื่องเลยครับเอาเอาเป็นว่าเรื่องเรื่องนี้ที่ผมเล่นมาเรื่องนี้น่าจะน่าจะเยอะที่สุดละ
อ่าฮะ
น่าจะมากที่สุดละ
มันจะดูเดือดขนาดไหน
มีถอดบน แล้วก็มีถอดถอดล่างแบบหลบๆ
เรียกว่าโชว์นิดโชว์หน่อยอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ไม่หน่อยนะฮะต้องต้องรอดูต้องรอดู
ถอดเสื้อทั้งเรื่องเลยว่างั้น
ไม่ทั้งเรื่องไม่ขนาดนั้นเลยมันมัน มันมันก็มีแบบเวลาเข้าฉากเวลาอะไร
มันต้อง
เขินอะไรในนี้เวลาเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เขินครับเขินครับเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยผมต้องแบบถอดกับคนนี้ด้วยแล้วก็ถอดกับอีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบหลายคนหน่อย
เป็นเป็นปีสายทอดปีนี้คือแบบ เยอะมาก
ใช้ยาใหม่
ใส่เรื่องอ่าใส่นัว
ต้องฟิตหุ่นไหมคะ
ก็เราเราเราก็พยายามดูแลรูปร่างอยู่ตลอดอยู่แล้วเลย
เห็นบอกว่าเปรี้ยวกับเปรี้ยวนี่รุนแรงมาก love scene
ค่อนข้างครับค่อนข้างครับเพราะว่า ตัวละครของเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบ ลุกค่อนข้างลุกพอสมควรอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ไม่เขาไม่ได้รุนแรงแค่ผมคนเดียวเขาเขารุนแรงกับหลายๆคนเลย
จริงๆเล่น love scene กับใคร เขาเรียกว่าอะไร มันจะนั่นกว่ากันดุเดือดกว่ากัน
มันคนละ feel มันคนละ feel ครับกับเปรี้ยวเราก็จะดุเดือดแต่กับแต่กับปูเป้เนี่ยก็จะแบบว่านุ่มนวลนุ่มนวลแต่แต่ก็มีอะไร
เดี๋ยวนี้เราไปใส่ใส่ใส่ไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็สลับกันมันก็สลับกันครับผม
พอต้องโชว์เยอะๆเรารู้สึกไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
เล่นเรื่องไหนตอนนี้ก็มิกก็ต้องมาใส่ใส่นี้เนาะ
ก็
ใส่ถอด
ต้องทำกันบ้านเยอะๆจริงเหรอครับ
ว่าขอถอดหน่อยนะ ใช่ขอดูนิดนึงได้ไหม
เออมันก็มีมันก็มีถอดอยู่หลายๆเรื่องนะครับผมแต่ว่าเราเราก็อย่างที่บอกครับเราก็ฟิตร่างกายรอฟิตร่างกายรอ
แต่เห็นว่าเล่นเรื่องไหนคนคนก็จับจิ้นอยู่ตลอดเวลา กับเรื่องนี้ก็เปรี้ยวก็
ประกบใครโดนจิ้นหมดเลย
ก็ขอบคุณแฟนละครที่ที่เขาชอบเวลาเราเราอยู่กับใครแล้วเขาถึงเอ้ยมันน่ารักดีนะเขาอยากเชียร์นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณแฟนละคร
คิดว่าเป็นเคมีสาธารณะไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับถ้าถ้าเล่นกับ กับคนอื่นๆอีกก็ก็ช่วยตามไปเชียร์ด้วยนะครับ
ด้วยความเราเราเป็นคนแบบว่า friendly แบบว่าเข้ากับใครก็ได้หมดเลยก็หรือว่า
ผมว่าผมว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าเวลาเราทำงานเวลาเราอยู่กันแล้วเราชอบแบบเราชอบคุยชอบเล่นแล้วเราก็แบบสนุกกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็เลยทำให้คนพอเห็นภาพเห็นภาพนั้นบ่อยๆก็เลยทำให้เขาแบบเฮ้ยเห็นว่ามันเออน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
เป็นผลดีกับละครไหมคะพอมันจิ้นกัน
ขอให้มันเป็นผลดีขอบคุณมากๆครับผมนะ
เราโอเคใช่ไหมหมายถึงว่าแบบแฟนๆก็ยังจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยการทำงานอะไรต่าง
โอเคครับโอเคครับผมเราเราแบบเรา happy ดีครับ
กับเปรี้ยวนี่เรา เราเห็นกระแสไหมเอ่ยว่าแบบ
เห็นครับ ก็ก็เริ่มเริ่มมีคนเชียร์เยอะแฟนคลับก็เริ่มแบบว่า เริ่มสร้างบ้านคู่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนละครแล้วก็แฟนคลับที่แบบคอยเชียร์นะครับผมก็เปรี้ยวเปรี้ยวก็น่ารักครับเปรี้ยวก็น่ารักดีครับผมผมเป็นคนชอบคนพูดเพราะไงแล้วแบบเขาก็ชอบอ้อนอะไรเงี้ยใช่
อะ ฮะ อา อือฮึ เพราะเราโสดด้วยหรือเปล่าทำให้แบบเฮ้ยเราเล่นกับใครเขาก็จะจับจิ้นอยากให้เป็นจริงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังโสดอยู่ด้วย
อืมมันอึดอัดไหมล่ะหรือว่าเราก็แบบปกติเลยสบายๆอืม
เราเราก็ปกติครับเราก็ปกติครับ เราก็แบบเราเราเราก็ไม่ไม่ได้แบบมาซีเรียสอะไรก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกติแล้วบางทีก็บางทีเราก็มีแบบอย่างอย่างกับเปรี้ยวเนี่ยผมก็มีมีแซวมีแหย่กันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่อง
อืม
เป็นเคมีสาธารณะ
ข่าวเรื่องอะไรเงี้ย
อือฮึ
จริงๆของเราก็โดนจิ้นจับให้คู่กับพี่ฟ้าด้วยแล้วมีแฟนคลับตีกันบ้างไหม
ยังครับยังครับยังไม่มีนะฮะเพราะว่า ยังเราเราก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบโอเคเราก็บอกว่าเราเป็นแบบเป็นเพื่อนกันคุยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ผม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 ว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบโอเคโอเคถ้าเราถ้าเราจะจีบเนี่ยแล้วเราก็บอกตรงๆแล้วเป็นเป็นคนค่อนข้างตรงๆว่าไอ้ผมจีบนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีใครมีแบบสนิทสนมแบบถึงขั้นจะแต่งงานไหม
ตอนนี้ก็ มีมีมองมองอยู่บ้างครับแต่ก็แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าเรายังสนุกกับการกับการโสดอยู่อะไรเงี้ยครับเรายังแบบไปเที่ยวเรายังเรายังทำงานเรายังสนุกอยู่อะไรเงี้ยก็เลยก็เลยยังไม่ได้เริ่มครับ
ที่บอกว่ามองมองไว้บ้างนี่คือนางเอกร่วมช่องหรือคนคนอื่น หรือแค่แบบเอ้ยอยากจะเปิดหัวใจ
หรือเป็ดนอกวงการเลย
ก็ยังยังยังไม่ได้เจาะจงอะไรขนาดนั้นยังไม่ได้เจาะจงครับผมก็ก็แค่แบบบอกเอ้ยก็น่ารักดีนะกดไลค์บ้างอะไรเงี้ย
เรียกว่าอะไรยังห่วง ยังห่วงความโสดได้ไหมตอนนี้
ยังมันไม่ถึงกับหวงหรอกครับแต่ว่ามันยังสนุกยังสนุกดีกว่าครับคือเรายังแบบอยากไปเที่ยวอยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
อาอีกเรื่องหนึ่งเห็นทำยูทูบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้างทำไมถึงอยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอครับ
ก็ขออนุญาตขายของนะครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ทำ YouTube นะครับผมช่องมากับมิกนะครับก็เป็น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 อีกช่องทางหนึ่งที่แบบจะได้เห็นผมว่าผมว่าได้เห็นหลายๆอย่างที่แบบคนอาจจะไม่เคยเห็นในในชีวิตของเราอะไรเงี้ยก็ลองดูครับลองลองทำดูผมว่ามันก็สนุกดีครับคือเราก็แบบเราก็ไม่ได้ไม่ได้เซตอะไรใหญ่โตก็มีเป็นห้องตัวเดียวแล้วเราก็แบบไปไหนเราก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบลองมาตัดดูอะไรเงี้ยฝากด้วยนะครับมากับมิกนะครับ
อะฮะ เรียกว่าเป็น
เป็นรายการสไตล์ไหน
สไตล์ไหนเอ่ยที่เราทำ
อืม
หรือตามติดชีวิตเราอะไรงี้
ก็ เป็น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 ตัวเราครับก็คือผมผมก็ชอบไปเที่ยวชอบทานอะไรเงี้ยก็คือมันก็จะมีแบบหลายๆอย่างหลายๆแนวแล้วก็อาจจะมีแบบ
อือฮึ
มีเพื่อนๆมีพี่ๆนักแสดงหรืออะไรที่มาแบบเขาเขามาร่วมร่วมจอยกับเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เปิดเปิดได้นานแค่ไหนละคนตาม
เพิ่งอี พี หนึ่งเลยครับ
อี พี หนึ่งครับเพิ่ง
เออเพิ่งปล่อย
อืม
ห้าวันมาครับผม
อ๋อ
คิดว่ามา
คนตามมาล้านหนึ่งแล้ว
ยังยังครับยังนะ ยังไม่ถึงเลย
อะฮะ
คิดว่าเรามาช้าไปไหมอ่ะเพื่อนเขาก็แบบทำกัน
เออนำหน้า
มากันหมด
ไปแบบ
เราไปหมดแล้ว
แล้วนะ
เออ
ใช่ครับเขาทำกันเยอะมากครับผมผมผมมองว่ามันก็มันก็เป็นอีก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 ช่องทางหนึ่งเราเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ไปไปคาดหวังหรือไม่ได้ไปซีเรียสอะไรกับมันนะครับผมเราทำไปเรื่อยๆครับ
ลองดู
ปล่อยไปสนุกสนุกเราก็ถ้าผมว่าถ้าถ้าเราแบบถ้าเราสนุกไปกับมันเนี่ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราเราสนุกแล้วแหละเราไม่ได้ทำเรื่อยๆเลย
มีปรึกษาใครไหมมิ มีปรึกษาใครไหมแบบเวลาทำช่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีมีเพื่อนๆกันมีคุยกันบ้างว่าลองทำดูเขาก็หลายๆคนก็แนะนำดีครับเขาก็บอกว่าอย่างที่บอกว่าก็ลองทำดูเราแล้วเราก็แบบไม่ต้องคาดหวัง เยอะถ้าถ้าสมมติถ้าสมมติมันโอเคมันก็คือมันก็คือกำไรละแต่ถ้าสมมติว่าโอเคมันค่อยๆไปเรื่อยๆนะอะไรมันมันก็คือเราก็ทำแล้วสนุก
ปล่อยมารอบวิวโอเคไหมฮะยอดติดตามยอดวิวต่างๆ
ผมไม่รู้ว่ามันมันโอเคไหมครับตอนนี้มันตอนนี้ สองสองหมื่น
เฮ้ยโอเค
โอเคนะห้าวัน
แรกๆไง
อ่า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 ก็ฝากด้วยนะครับผมดูกัน
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เต้นเลย
ใช่ช่วงนี้เต้นน้อยครับ
เออทำไมอ่ะ ปกติตอนนั้น
ละครละคร
รัวเลยนะเต้นรัว
ผมว่าผมว่าละครปิดแล้วด้วยแหละครับละครปิดแล้วก็เลยเราไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ไปถ่ายละครไม่ได้ไม่ได้เต้นไม่ได้แบบชวนใครเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเต้นน้อยลง
ไม่มีเพื่อน
คือ
แต่ก่อนเต้นเดี่ยวก็มีนะ
อย่างนั้นผมรีบหาคอนเทนต์ก่อน
โอเค
ขอบคุณค่ะ